ลุกขึ้นยืนนะครับลุกขึ้นยืนเลยลุกยืนเลยนะ
เพชรพารวยสวัสดีที่สู่ผู้ทุกคนครับผม ตอนนี้แอดก็ได้เดินทางมาฮอดวัดปู่ศิลาเนาะพี่น้องเนาะ
เดี๋ยวเรา จะเดินลำบากเนาะ
อยู่กาฬสินธุ์เด้อพี่น้องเด้ออยู่กาฬสินธุ์
นะครับ จ้าเดี๋ยวข้างหลังอย่าเพิ่งเบียดนะ
เข้าไปบ่ถึงดอกพี่น้อง
ข้างหลังที่อยู่ตรงหน้าหลวงปู่ให้พนมมือแล้วอธิษฐานดีนะครับ
คนหลายคนอังเข้าไปบ่ ฮอดบ่ถึงดอกพี่น้อง
สาธุขอให้ลูกหลานอยากได้อะไรก็อธิษฐานเอาเด้อ
โอ้ย
นะ ครอบครัวเจริญรักนะครับน้อมถวายจตุปัจจัยหลวงปู่ 10,000 บาทนะครับสาธุนะครับอนุโมทนาบุญด้วยเด้อนะครับ
คนล่อบูชาเหรียญกะเข้าไปบ่ฮอดพี่น้อง
ครอบครัวเจริญรักนะครับนะ
ไปแล้วไปบ่ฮอดบ่ถึง
ก็ขอให้ เงินไหลนองทองไหลมาขอให้ปัจจัยของเราเป็นมหาสะท้อน
ล่อบูชาเหรียญเด้อพี่น้อง ไปบ่ฮอดบ่ถึง
นะ ผมจะบอกเทคนิคอะไรนิดนึงที่ผมอธิษฐานประจำนะ ขอให้ปัจจัยของข้าพเจ้าเป็นมหาสะท้อน ขอให้ย้อนกลับมาหาพวกข้าพเจ้าร้อยเท่าพันเท่า ผมอธิษฐานแบบนี้นะครับ จ้า วางใส่ในบาตรเลยเด้อใส่นี้ก็ได้ พี่น้องเลี้ยงกับมาหลาย โดย พี่น้องมาจะเลี้ยง
พี่น้องเข้าเบิ่งบรรยากาศเอาเด้อ ไปบ่ฮอดบ่ถึง อยู่ไก่เนาะ
ท่านไหนที่อยากจะฝากถวายก็
ไก่ ตะลูปปูอยู่อันอยู่จอพุ่นก็ยังอยู่ยัง
ยื่นมาได้เลยนะครับเนาะยื่นมาได้เลย
ไก่ๆยังบ่เห็นเลย เพิ่น อันพุ่นน่ะ ตะจอก็อยู่ไก่เข้าไปบ่ฮอดบ่ถึงเลย
อ๋อโอ้มีถวายทองคำหลวงปู่สาธุสาธุสาธุ
จอรูปปู
มีฝากถวายทองคำหลวงปู่สาธุขอให้เงินไหลนองทองไหลมา นอสอ ชลินดานะครับ แล้วก็ รัตนปิดต้อยนะครับแล้วก็คุณ อุทิศให้นะครับนาง ดารณีนะครับ รัตนปิดต้อยนะครับเนาะก็สาธุอนุโมทนาบุญด้วย ครับเนาะ ที่หย่อนในบาตรแล้วเดินเลยเด้อนะครับปัจจัยให้ไปหย่อนในบาตรเลยนะพี่เด้อหย่อนในบาตรเลยนะครับเดี๋ยวอ่านทุกคนเลยคงไม่ไหววันนี้หลายพันคนนะครับเนาะที่อนุโมทนาแล้วก็หย่อนในบาตรเด้อ บาตรจะมีสองข้างนะครับนะบาตรจะมีสองข้างนะครับก็ ก็อนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะครับท่านไหนที่